สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็พามาดูสวนอีกแล้วนะคะ สวนน้อยๆของพ่อนะคะ แปลงเกษตรน้อยๆของพ่อ
ฮะ ฮะ อ๋อ มาดูเขาติดป้าย
ค่ะ เจ้าของสวนนะคะ ใบโพ so cute <laughs> น้องใบโพ ใบโพ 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 โอ้ย <laughs> ไอ้ใบโพ ไปไหนกะ ไปไหนคะลูก <laughs> บีบี <laughs> น้องใบโพ โอ้ยไม่เอาลูกไม่เอา <laughs> ไม่เอาสิคะ ไม่เอาไม่เอา แล้วกัดทำไมล่ะ โอ้ย หวงหวง โอ้ยเวียนหัวแล้วเนี่ย ตาหวาน